คุณคิดว่าจะมีฉากจบดีๆให้กับน้องบ้างไหม ผมว่าไม่ เอาละครับ วันนี้ผม Aito จะมาเล่นเกม Hush Little Lily เรื่องราวของสาวน้อยคนหนึ่งที่ถูกจับขังเอาไว้ในบ้านของฆาตกร และนี่เป็น part ที่ 2 ของเกมนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยดู part แรกมาก่อนและหลงมาดู part นี้เนี่ย <laughs> แนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วก่อนนะครับ จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิป และก็ที่มุมขวาบนตรงคำบรรยายเลย วันนี้เราก็จะมาตามเก็บฉากจบที่เหลืออยู่อีก 2 อันกันนะครับ มาลุยกัน เอาล่ะ ผมจะเป็นมิสเตอร์เหมือนเดิมนะครับ คุณลืมตาขึ้นมา อีกครั้ง อย่างนั้นเหรอ <laughs> ห้องนี้เนี่ยมันรู้สึกเหมือนเดิมก่อนที่คุณจะหลับไป เดี๋ยวก่อน แต่คุณจำไม่ได้เลยว่าทำไมคุณมานอนในนี้ ผมว่าบทพูดส่วนใหญ่เนี่ยก็คงเหมือนเดิมนะครับ อะไรที่เหมือนเดิมผมก็จะกดข้ามไปนะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลา แล้วเราก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคย และเรื่องราวในรอบนี้น่าจะแปลกไป มาดูกันว่าจะเป็นยังไง คุณเปิดประตูกรงออกมา คุณยืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็ขนหัวลุกด้วยความฉงน เด็กสาวยังอยู่ข้างใน เด็กสาวคนเดิมที่คุณเพิ่งจะใครน่ะ เด็กสาวจ้องมองคุณด้วยความรู้สึกสับสนในแววตาน้อยๆของเธอ คุณมากับเจ้าปีศาจนั่นเหรอ อย่ามายุ่งกับลิลลี่นะ อย่ามายุ่งกับลิลลี่ ลิลลี่อยากกลับไปหาป๊าป๊ามามา เธอถอยไปแล้วก็ติดกำแพง เดี๋ยว นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรไปลิลลี่เนี่ยก็ตอบสนองไม่แตกต่างจากเดิมเลย เหมือนกับว่าเธอใช้สคริปต์เดิมกับก่อนหน้านี้ มีบทพูดเดิมกับก่อนหน้านี้ แง่ละครับมันเป็นเกมให้ตายเถอะ คุณคิดว่าคุณจำเป็นจะต้องทำเหมือนเดิม เพื่อออกจากสถานการณ์ประหลาดนี่ ก็คือต้องไปเอากุญแจมาช่วยน้องสินะ เด็กสาวสั่นกลัว แต่ว่าเธอเห็นกุญแจในมือของคุณ โห ไอเกมนี้มันเน้นคำว่าความหวังเยอะมากเลยนะ ให้ความหวังน้องแต่ว่าก็หลอกน้อง ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ร้องเพลงเหมือนคราวที่แล้ว เด็กสาวก็ยังคงสงบลงอย่างช้าๆ เหมือนกับว่าเธอได้ยินเพลงนั้นแล้วอะไรแบบนั้นเลย เมื่อเธอหยุดสั่นคุณก็ไขล็อกได้ ขอบคุณ จริงๆเรื่องบทเพลงที่เราร้องให้น้องฟังเนี่ย มันน่าสงสัยมากเลยนะครับ เพราะว่าน้องบอกว่าน้องเคยได้ยินเพลงนี้มาจากที่ไหนสักแห่ง ซึ่งมันแปลก ในเมื่อเราเป็นฆาตกรที่จับน้องมา เราไม่น่ารู้จักเพลงในตอนเด็กของน้องอะในชื่อเพลงมันมีชื่อลิลลี่อยู่ด้วยอะมันเห็นได้ชัดเลยว่ามันน่าจะเป็นเพลงที่พ่อแม่ร้องให้น้องฟัง ผมเลยแอบคิดอยู่ลึกๆในใจว่า เราอาจจะฆ่าพ่อแม่น้องไปด้วย ทำไมถึงทำอย่างนี้กับฉันล่ะ ลิลลี่ ชื่ออะไรเหรอมิสเตอร์ วัด น้องคุยคนละเรื่องกับเรา ทำไมถึงไม่ตอบคำถามฉัน เธอพยักหน้า เหมือนกับบทพูดที่เราเคยคุยกันใน part ก่อนหน้านี้ ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรออกไปก็ตาม มันไม่เปลี่ยนแปลง ทำไม ทำไมต้องมาหลอกหลอนฉันด้วย โอ้ใช่ ปีศาจกำลังมา มันบอกว่ามันจะกินลิลลี่ มัน <laughs> เธอร้องไห้ออกมาอีก พ่อกับแม่ของแกน่ะ แกจะไม่มีทาง เนี่ยผมว่าพ่อแม่น้องไม่อยู่แล้ว ใช่ ใช่ ลิลลี่ต้องมีความหวังเอาไว้ คุณรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป <laughs> ท่านี้อีกแล้วอะ ไปกันเถอะ เหมือนเดิมเป๊ะนะครับ ไม่ว่าเรื่องพวกนี้จะคืออะไรก็ตาม คุณตัดสินใจที่จะเฝ้ามองมันต่อไป หลอนแล้ว มันน่าจะเป็นหนทางเดียวที่จะจบมัน แต่ก็น่าคิดนะ มันอาจจะไม่มีฉากจบดีๆที่ลิลลี่หนีออกไปได้ใช่ไหม แต่ว่ามันอาจจะมีฉากจบที่น้องลิลลี่กลับมาแก้แค้นได้ใช่ไหม <laughs> ผมหวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะ เอาล่ะ มาลุยกันต่อนะครับ คุณไก่คุณแจ้ปึ๊บ มาห้องนี้ มีรูขนาดใหญ่อยู่ คุณรู้สึกไม่อยากมองลงไปข้างล่างหลุมนั่น เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ้าว นี่ก็ยังมาจำได้แบบเงียบๆ มองอะไรอยู่เหรอมิสเตอร์ พวกเราจะกระโดดผ่านรูนี้ไป คุณพยายามพูดคุยกับเธอ แต่ว่าบทพูดของเธอก็ไม่เปลี่ยนแปลง มันรู้สึกแปลกชะมัด มันรู้สึกเหมือนกับว่าคุณติดอยู่ในเกม อ้าว มันจะ break the fourth wall แล้ว ตัวละครแม่งรู้ว่าอยู่ในเกมเฉย ผมเข้ามาดูห้องนี้เฉยๆนะครับ มันไม่มีอะไร แต่ว่าอยากรู้ว่ามีบทพูดอะไรเปลี่ยนไหม ไป เย้ โดนจำ คนหลอกผี คุณรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร มันคือหน้ากากเก่าที่แขวนอยู่ เด็กสาวถอนหายใจ <laughs> เด็กสาวกอดคุณแน่น แล้วก็สะอึกสะอื้นออกมา มันจะรู้สึกยังไงวะ ถ้าผมเป็นฆาตกรน่าจะรู้สึกแย่มากเลยนะ ที่น้องมากอดเราแล้วก็ร้องไห้อีกรอบอะ คือรอบแรกมันก็ดูแย่แล้ว แต่ว่ารอบนี้คือหนักกว่าเดิมใช่ไหม หนูจะชวนคุณไปที่บ้านหนู พ่อแม่หนูน่ะ ต้องชอบคุณแน่ๆเลย เพราะว่าคุณเป็นคนใจดี แล้วก็น่ารักมากๆเลยมิสเตอร์ ป๊าป๊ากับมาม่าน่ะ จะต้องชอบคุณมากแน่ๆ ลิลลี่มองมาที่คุณด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย โอ้ ขนาดผมไม่ใช่ฆาตกรเองผมยังปวดใจนิดๆเลยนะ ลิลลี่ดึงแขนเสื้อของคุณ และเธอก็กระซิบ นั่นปีศาจหรือเปล่า เอ๊ะ แต่รอบนี้เราไม่เห็นใครเลยนะ มันยังไม่เห็นพวกเรา รอให้มันผ่านไปก่อน แต่ว่าคุณไม่เห็นอะไรเลย และคุณรู้ว่าคู่รักของคุณน่าจะไม่ได้อยู่ที่นี่ อยู่ไหนน่ะดาริง ต้องตะเกียกตะโกนเรียกคู่รัก คุณตะโกนเรียกคนรักของคุณออกไป แต่ว่าไม่มีใครตอบเลย มีแค่คุณกับเด็กสาวคนนั้น <laughs> What ผมว่ามันเริ่มกลายเป็นเกม horror ของจริงแล้ว ไม่ horror กว่า part เก่าอีกเนี่ย น้องก็เจ้าเล่ห์อ่ะ <laughs> ลิลลี่มองคุณด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย โอ้ ว้าว อ่ะ ผีสะดุดล้มก็มา สะดุดก้อนกรวด ร้องไห้ เจ็บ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  ฉันไม่อยากจะร้องเพลงนั่นอีกแล้ว น้ำตาของเธอหยุดโดยอัตโนมัติ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ร้องเพลงก็ตามวับลิลลี่ชอบมากเลยล่ะ ตอนที่คุณร้องเพลงน่ะมิสเตอร์ ลิลลี่ขอโทษที่ร้องไห้นะ โอ้น้อง น้องช่างเป็นเด็กที่กล้าหาญ เอาล่ะ เราไปกันต่อเลย คุณวางแผ่นไม้ลงไป ทาดา พวกเราฉลาด ข้ามแบบไม่ใยดี คุณเดินข้ามแผ่นไม้ได้อีกโดยง่าย แล้วก็รอให้ลิลลี่ตามมา ลิลลี่มองที่แผ่นไม้แล้วก็ลังเล ทำไมต้องจับมือฉันด้วยล่ะในเมื่อนายกลัวผี ไม่พูดได้ไหมอะ ขอบคุณนะมิสเตอร์ คุณจับมือของลิลลี่ มันรู้สึกหนาวเย็น โอ้ แล้วก็ที่ยินเสียงผู้หญิงสะอึกสะอื้น ฉากนี้จะเฉลยอะไรเพิ่มไหม แบบอยากรู้นะฮะ อยากรู้ ไม่ตกใจแล้ว อีกแล้วเหรอ มา คือผมสงสัยว่าเทปมันอาจจะเฉลยอะไรเพิ่มนะ ถ้าเราฟังอีกรอบ เสียงสะอึกสะอื้นดังขึ้นแล้วก็ดังขึ้น ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่รูปที่อัดไว้ แต่ว่ามันเป็นเสียงที่ถูกอัดไว้ยาวมากๆ คือเหมือนเป็นร้องสดนะครับ ร้องสดแบบแห้ง งงไหม อะไรกันเนี่ย ไม่มีผู้หญิง แต่ว่าเสียงมาจากในกล่อง คุณรีบปิดมัน ฉันไม่อาจทนฟังมันได้อีกแล้ว เสียงของเธอเหมือนกับหวาดกลัวมากเลย ลิลลี่หวังว่าเธอจะโอเค มันคือแม่น้องเปล่าวะ นี่มันต้องเป็นเรื่องล้อเล่นแน่ๆ หรือว่าฉันทำอะไรลงไปกันแน่ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่านายทำอะไรลงไปนะ ตัวฉันอีกคนหนึ่ง ที่เป็นฆาตกร ไม่เฉลยเหรอ นี่ พวกเราน่ะ ตั้งใจทำให้เธอกลัวรู้ไหม กลัวอะไรกันแน่นะ เสียงของเธอฟังดูเศร้า น่าจะพูดถึงคนในเทปนะครับ ไม่ได้คุยกับเรา ทั้งเธอและก็ยายนั่นน่ะ พวกเรา ฮิฮิ ผมว่าน้องกำลังปั่นเราอ่ะ เราไปต่อได้เลยไหม จะว่าไป คนรักเรามันหายไปเลยนะครับ ไอ้ฆาตกรอีกคนหนึ่งอ่ะ มันไม่โผล่อ่ะ แปลกมาก คุณกดปุ่มเปิดไฟฉาย อย่าง กระตือรือร้น แต่ว่าคุณไม่เห็นดาริงของคุณ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ย ลิลลี่ก็ยังคงตอบสนองเหมือนเดิม ฮิก นี่อะไรไม่มีอะไรเลย หลอนน้องน้องหลอนแล้วเนี่ย ผีโดนหลอก ลิลลี่เอามือปิดปาก แล้วก็พยายามไม่ส่งเสียง เธอขดตัวอยู่ แล้วก็ร้องไห้ ลิลลี่ไม่ไหวแล้ว ทำไมฉันต้องให้เธอมาเจอกับเรื่องแบบนี้นะเนี่ย แค่หุบปากได้แล้ว ข้อไหนดีอะ <laughs> แค่หุบปากได้แล้ว แต่ว่าปีศาจมันจะจับพวกเรา แล้วมันก็จะกินพวกเรา เออ รู้อยู่แล้วนะ เด็กสาวพยักหน้า แต่เธอยังตัวสั่นอยู่ ไม่อาจใจเย็นลงได้ แต่อยู่ๆเธอก็สงบลง เหมือนกับว่ามีใครบางคนร้องเพลงให้เธอฟัง ทั้งที่คุณไม่ได้ร้อง ผีแล้วล่ะ เพลงของคุณน่ะทำให้ลิลลี่คิดถึงป๊าป๊ากับมาม่ามากเลยล่ะ เหมือนตัวเลือกเนี่ยมันเริ่มจะแบ่ง choice เลยนะครับว่าเป็น choice ที่เรารู้สึกผิดกับ choice ที่ เราตะคอกน้องอะไรแบบเนี้ย และผมสังเกตดูทุกครั้งที่เราตอบ choice ที่รู้สึกผิดเนี่ย น้องจะหลอนเรา และผมอยากให้เป็นแบบนั้นว่ะ มันเป็นความผิดของฉันเอง เธอพยักหน้าแล้วก็กำหมัด คุณพูดถูกนะมิสเตอร์ เฮ้ยมันเป็นบทพูดเก่านะ แต่ว่า ความหมายเปลี่ยนไปว่ะ น้องแม่งร้าย ผมว่าน้องแม่งร้าย คุณเข้ามาที่ hallway ใหม่แล้วไฟฉายก็แบตหมด เหมือนเดิม อ่ะ น้องยังเหม็นเหมือนเดิมเหรอ ต้องออกเหมือนเดิมนะครับ ไปต่อเลยได้ไหม ไม่ได้ บังคับเข้าห้องนี้ ห้องที่มีหมากับแฮมสเตอร์ น่ารัก คุณมองไปข้างนอก หวังว่าจะเจอคู่รักของคุณ แต่ว่าไม่มีใครอยู่เลย นั่นอะไรเหรอ โอ้ทำตาหลอนเลยนะน้อง ลิลลี่ตอบสนองเหมือนกับว่าเธอได้ยินเสียงปิดประตู ฉัน ไม่อยากทำมันอีกต่อไปแล้ว <laughs> เริง <laughs> เอาอ่ะ น้องดีใจที่หลอนเราได้ใช่ไหมเนี่ย แต่ออกมามีรอยเลือดเหมือนเดิมนะ สีแดงๆนั่นคืออะไรนะ่ะ ลิลลี่ไม่แน่ใจเลย คุณยืนอยู่อย่างสับสน ทั้งที่คุณไม่เห็นคู่รักคุณก่อนหน้านี้ แต่ทำไมถึงมีรอยเลือดล่ะ แถวนี้ไม่มีบทพูดอะไรพิเศษนะครับ ไปกันต่อ ใกล้แล้ว ใกล้จะจบแล้ว <laughs> หาไฟฉาย ใช่ไหม เอากุญแจก่อนแล้วกัน ค่อยเอาไฟฉาย ของดี สวัสดีน้อง น้องตัวสั่น คุณทำยังไง คุณทำได้ยังไงนะมิสเตอร์ ไม่รู้สึกขยะแขยงบ้างเหรอ คนมากมายต้องตายไป มันไม่กวนใจคุณบ้างเหรอ อ๋อ ฉันชินแล้ว ทำไมรู้สึกเป็นบทพูดเหมือนพูดในรูทนี้เลยนะ แต่ว่าถ้าเล่นรอบแรกก็คงรู้สึกเหมือนกับว่าเราเข้ามาในห้องที่กระดูกเยอะๆเฉยๆใช่ไหม แต่ว่า พอเป็นมุมมองว่าเราเป็นคนฆ่ามันก็รู้สึกต่างไปเนาะ เอาล่ะ แล้วก็เข้าห้องนี้กัน ห้องคู่รัก รูปมันเพิ่มปะ ผมไม่แน่ใจ ขอดูหน่อย ไม่นะ เท่าเดิม <laughs> ผู้ชายกับแขนของฉัน คุณถูกฉีกออกไปจากภาพ เขาคือใครกันนะ พวกเขาอยู่ที่นี่เหรอเนี่ย พวกเขาอาจจะถูกปีศาจกินไปแล้วก็ได้ น่าสงสารจัง อ๋อ ฉากนี้ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ คิดว่าจะมีอะไรอยู่ซะอีกนะ งั้นก็เก็บตะเกียงเลยแล้วกัน แกไม่มีทางหนีพ้น คุณเห็นลิลลี่เอามือปิดปากแล้วก็พยายามจะไม่กรีดร้อง ไม่ นั่นมัน ลมหายใจของเธอหนักขึ้นและเริ่มแพนิค ลิลลี่ตัวสั่นแข็งทื่อไปเลยด้วยความกลัว เธอเกาะขาคุณแน่น เธอจ้องมองไปที่ศพ เขาตายแล้ว ลิลลี่จะตายด้วยหรือเปล่านะ นั่นศพแฟนเราหรือเปล่าอ่ะ ทำไมฉันถึงฆ่าเธอนะ เธอตายไปแล้ว ข้อไหนดี ทำไมฉันถึงฆ่าเธอกันนะ คุณพูดถูกมิสเตอร์ พวกเราจะยอมแพ้ไม่ได้จนกว่าจะถึงท้ายที่สุด คุณพูดถูกมิสเตอร์ว่ะ หลอนๆนะฮะ ในสายตาของเธอยังคงมีแววตาของผู้ที่จะพยายามเอาตัวรอดอยู่ ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามทำลายความตั้งใจของเธอไปแล้วก็ตามในคราวนี้ ลิลลี่จะกลับบ้าน กับป๊าป๊ามาม่า ลิลลี่จะมีความหวังจนถึงที่สุด ไปต่อเลยไหม ชัวร์ คุณเปิดประตูแล้วก็ไปที่ทางเดิน ลิลลี่จ้องมองที่ประตูที่ล็อกอยู่ตรงหน้า มาว่ะ คุณคิดว่าพวกเราใกล้ถึงทางออกหรือยัง มีเศษเสี้ยวของความหวังอยู่ในดวงตาของเธอ ลิลลี่น่ะเกลียดเกมซ่อนหา แต่ว่าตอนนี้ลิลลี่มีความสุข ลิลลี่กำลังจะชนะ ฉันน่าจะปล่อยให้เธอชนะในตอนนั้น เธอผิดแล้ว เธอไม่มีทางชนะหรอก ลิลลี่ดีใจที่คุณอยู่นี่ ลิลลี่ไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรถ้าไม่มีคุณ เฮ้ ลิลลี่กรีดร้องเหมือนกับก่อนหน้านี้ ทั้งๆที่มันไม่มีใคร และคุณก็วิ่งตามเธอไป ด้วยความคิดว่าเดี๋ยวมันก็จบแล้ว คุณไม่ได้ยื้อเวลาเหมือนอย่างเคย รอบนี้ คุณไขกุญแจล็อกและเปิดประตูอย่างรวดเร็ว คือรอบที่แล้วอ่ะเราน่าจะเปิดล็อกได้นะครับ แต่ว่าแกล้งทำเป็นเปิดไม่ได้นะ ให้น้องตกใจกลัวแบบสุดๆ โคตรเลวเลย คุณผลักประตูแล้วก็เปิด ลิลลี่ร้องไห้ และด้วยขาน้อยๆของเธอ เธอวิ่งอย่างเร็วที่สุดเท่าที่เธอทำได้ มันจบแล้ว ใช่ ไปกันเถอะมิสเตอร์ พวกเราปลอดภัยแล้ว พวกเรารอดแล้ว ลิลลี่ดึงแขนเสื้อของคุณ แล้วก็ตรงไปที่ทางออก แต่ว่าคุณไม่ขยับ ลิลลี่รู้ตัวว่าคุณไม่ขยับไปไหน และเธอก็หันมาหาคุณ เธอกระพริบตาและดึงแขนคุณ มิสเตอร์ ทำไมถึงหยุดไปล่ะ ไอ้ปีศาจนั้นมันใกล้เข้ามาแล้ว พวกเราต้องรีบ แต่ว่าร่างกายของคุณหยุดชะงักไปโดยสมบูรณ์ เหตุการณ์ที่แสนแปลกประหลาดนั่นยังคงฉายอยู่ในแววตาของคุณ แต่คุณพยายามเมินแล้วก็ไม่สนใจมันให้มากที่สุดเท่าที่คุณทำได้ มีบางอย่างแปลกไป ลิลลี่มองที่คุณ แล้วก็กระพริบตาอย่างช้าๆ เธอเอียงคอ มิสเตอร์ ทุกอย่างโอเคไหม ดวงตาของคุณเบิกกว้าง เธอยิ้ม และครั้งนี้ไม่ใช่บทพูดเหมือนคราวก่อน หรือว่ารูปนั่นจะถูกพังทลายไปแล้ว คุณหันมองกลับไปและรอให้คู่รักของคุณบุกเข้ามา แต่ว่าเขาไม่มา เขายังคงไม่อยู่ที่นี่ คุณไม่เจอเขาเลยตลอดทั้งคืน และหลังจากนั้นคุณก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องทำมันด้วยตัวเอง เราต้องรีบแล้วมิสเตอร์ ลิลลี่จ้องมองที่คุณและเธอรออยู่ คุณเอื้อมมือเข้าไปในกระเป๋าหลังของคุณ มันยังคงมีมีดอยู่ แต่ทันใดนั้น มีดในมือก็รู้สึกหนัก มีอะไรที่อยากทำอย่างนั้นเหรอมิสเตอร์ ลิลลี่จ้องมองที่คุณ เธอยังคงเชื่อใจคุณอยู่ โอ้ มีให้เลือกว่ะ ช่างแม่งดิ อย่างไงยายนี่มันก็ตายไปแล้ว ฉันจะฆ่าเธออีก ไม่มีเลือดออกมา เลือดเธอไม่ได้ไหลออกมา แล้วมือน้อยๆ ก็มากุมมือของคุณไว้ มันรู้สึกหนาวเย็น เหมือนกับสนิมที่ขึ้นตามเหล็ก โอ้มิสเตอร์ นี่ไม่ตลกเลยนะ คุณรู้สึกว่ามือน้อยๆนั่นกำลังดึงมือคุณไปอย่างช้าๆ และมีดของคุณก็จมลงไป เข้าไปในอกของเด็กสาว เธอมองที่คุณ มันไม่ตลกเลยนะ ที่มาหลอกลิลลี่แบบนั้นน่ะ คุณนี่มันใจร้ายจริงๆเลย มิสเตอร์ ดวงตาของคุณเบิกกว้าง ในขณะที่เห็นรอยยิ้มที่แสนบิดเบี้ยวของเธออยู่ตรงหน้า ใบหน้าของเด็กสาวที่เคยน่ารัก ฉีกยิ้มออกมาอย่างน่ากลัว ลิลลี่ ไม่ชอบการแกล้งกันแบบนี้ เธอเริ่มที่จะเข้ามาใกล้คุณ คุณพยายามที่จะถอยหนี แต่ว่าลิลลี่ก็จับมือของคุณไว้ มันไม่มีเวลามากพอให้คุณหนี อ๋อ แค่นี้เหรอ โอ้ผมคาดหวังว่าจะเป็นอะไรที่แบบปั่นประสาท <laughs> ฆาตกรมากกว่านี้ แต่มันก็ปั่นอยู่นะ ถ้าคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงแบบว่า ต้องมาเจอเหตุการณ์เดิมซ้ำแต่มันก็ไม่เท่าไหร่สำหรับผม เอาล่ะ มาดูกันว่าถ้าเราเลือกช้อยล่างเนี่ยที่ดูรู้สึกผิด ฉากจบมันจะเปลี่ยนไหม แต่ว่าถ้าฉากนี้ไม่เปลี่ยนเนี่ย ผมซวยแหละ <laughs> ต้องแก้ตรงไหนวะ อาจจะต้องเลือกช้อยที่แบบดีๆทั้งหมดหรือเปล่า นี่มันเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย ฉันขอโทษนะ ฟันไปฟึบ เหมือนเดิมนะ ไม่มีเลือด แล้วเธอก็มาจับมือคุณ โอ้ มิสเตอร์ ทำไมทำแบบนั้นล่ะ เหมือนเดิมนี่ ทำไมถึงใจร้ายกับลิลลี่นักล่ะ ฉันขอโทษ อ๋อ ไม่ต่างกันว่ะ แล้วไงผมต้องเริ่มใหม่อีกรอบเหรอ What? คือเราจะเป็นผีด้วยไหม <laughs> คุณลืมตาขึ้นอีกแล้ว หรือว่าจริงๆเหตุผลที่เรามาโผล่ตรงนี้อีกรอบก็คือเราโดนผีน้องฆ่าไปแล้ววะ เราแค่ไม่รู้ตัวว่าเราตายไปแล้วเหมือนกันเว้ย คุณรู้สึกสับสนแต่ว่านั่นเป็นเสียงที่คุ้นเคย อีหยังวาเดสกา แต่ที่ผมยังรู้สึกไม่เติมเต็มเพราะว่า ผมยังไม่เห็นศพของคู่รักของเราอะ ถ้ามันมีศพอยู่ด้วยมันก็จะดีกว่าใช่ไหม มันคงรู้สึกว่าเป็นการแก้แค้นของลิลลี่ที่สมบูรณ์แบบกว่า รอบนี้มันเหมือนแค่มาปั่นเราไง แต่ว่าเรายังไม่เห็นคู่รักของเราตาย แล้วมันหายไปไหนวะ แต่คิดไปคิดมามันก็คล้ายๆกับสิ่งที่เราทำกับน้องนะ อันนี้คือแบบ ถ้าเราเป็นวิญญาณแล้วติดลูปต้องเจอเรื่องนี้ซ้ำๆ <laughs> แล้วก็มาถึงฉากจบอีกรอบนึงนะครับ ผมรู้สึกว่าฉากจบมันจะไม่ต่างว่ะ <laughs> ต้องทำไงวะถ้ามันไม่ต่าง ผมคิดไม่ออกอะเนี่ย มัน ฉันควรนะจะให้เธอชนะในตอนนั้น เอ๊ะ เหมือนเดิมเป๊ะนะครับ แล้วทำไงอะ <laughs> เหมือนเราต้องหาทางออกจากลูปนี่ใช่ไหม ผมว่าวิธีที่จะออกไปก็คือรู้สึกผิดมากๆนั่นแหละ แต่ว่า เฮ้ย เสียงมีดตกลงบนพื้นเสียงดัง คุณปล่อยให้มีดนั้นหลุดออกจากมือ ดวงตาของลิลลี่เบิกกว้างด้วยความตกใจ เธอมองระหว่างคุณและมีดที่ถูกทิ้งไว้ที่พื้น คุณทรุดลงกับพื้น หัวเข่าของคุณกระแทกพื้น คุณรู้สึกถึงบาปที่แสนหนักอึ้งที่อยู่บนบ่าของคุณ ฉันขอโทษ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันก็สมควรกับคุณแล้ว อย่างช้าๆ คุณเอามือปิดที่ใบหน้าเอาไว้ ทั้งหมดนี่มันโง่มาก ฉันทำทุกอย่างพังไปหมด ฉันต้องให้เธอมาเจอกับเรื่องแบบนี้ และตอนนี้มันก็สายไปแล้ว มันทำอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะ มันเกิดขึ้นไปแล้ว แล้วไม่มีทางที่จะหวนกลับมาได้ เปลวไฟแห่งชีวิตที่ถูกดับไป และความหวัง ที่คุณทำเหมือนกับว่าเป็นของเล่น เพื่อความสนุกของคุณเอง แต่ว่าในตอนนี้ไม่มีอะไรที่คุณจะทำได้เพื่อแก้ไขมัน น้ำตาเริ่มไหลออกมาจากใบหน้าของคุณ มันยากที่จะอธิบายความรู้สึกที่เกิดขึ้นที่คุณรู้สึก ฉันขอโทษนะ ลิลลี่ ฉันขอโทษ ฉากนี้เนี่ยผมว่ามันสื่อว่า ฆาตกรเนี่ย ก็คงติดมาอยู่ในลูปนี้แบบนานอยู่อะ มันคงไม่มีทางที่ทำให้ฆาตกรรู้สึกผิดหรอกในรอบแรกใช่ไหม ถึงแม้ว่าเหตุการณ์มันจะวนมาเหมือนเดิม เห็นผี เห็นวิญญาณก็ตามอะ มันก็คงจะหัวร้อนอะแบบ มึงตายไปแล้วนะเว้ย กูฆ่ามึงไปแล้ว ช่างแม่ง ฟันแม่งอีกรอบก็ได้ แต่ว่า สุดท้ายมันก็ไม่จบอะ ตราบใดที่ฆาตกรยังไม่รู้สึกผิดอะ ลิลลี่ก็ยังคง ไม่ปล่อยฆาตกรไป มันเป็นเหตุผลที่เรายังคงติดอยู่ในลูปวนซ้ำซ้ำซ้ำไปมา และจากฆาตกรที่เคยสนุกกับการทรมานคนอื่นเนี่ย ก็เริ่มคิดบ้างแล้วว่าทำไมตอนนั้นเนี่ย เราถึงได้ทำกับน้องแบบนั้น สิ่งที่มันทำไปมันผิดนะเว้ย มันไม่ดี <laughs> แล้วก็ไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว พอมาถึงฉากจบก็ <laughs> เป็นแบบนี้นะครับ ฉันขอโทษนะ ลิลลี่ ฉันขอโทษจริงๆ หลังจากนั้นมือเล็กๆ ก็มาวางลงที่หัวของคุณ มันอบอุ่น คุณเงยหน้าขึ้นไป และเห็นลิลลี่ที่ยิ้มให้คุณ โอ้น้อง ไม่เป็นไรนะมิสเตอร์ ไม่เป็นไร ทุกอย่างน่ะ ไม่เป็นไรแล้วล่ะ เห็นไหม ประตูที่อยู่ข้างหลังเด็กสาว มันรู้สึกแตกต่างจากเดิม มันสว่างไสว ลิลลี่ไม่โกรธอีกแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าร้องไปเลยนะมิสเตอร์ อย่าร้องไห้นะ ไม่อย่างนั้น ลิลลี่จะร้องออกมาด้วย ลิลลี่ยกโทษให้กับคุณ จริงๆ มาเถอะ กลับบ้านกัน ขอร้องแล้วนะ โอ้ แต่ถึงผมจะบิ้วให้มันดูดียังไงก็ตามผมว่า ไอฉากจบ2อันหลังอ่ะมันขาดอะไรไปจริงๆนะ ผมชอบเกมใน part แรกนะครับ ถึงฉากจบมันจะเลวร้ายหน่อยก็ตาม แต่ว่า2 part หลังอ่ะ ไอฉากจบแรกเป็นการแก้แค้นของลิลลี่ใช่ไหม อันนี้มันก็ยังดูเป็นการแก้แค้นที่ สิ่งที่ถ่ายทอดออกมามันยังไม่สะใจมากพอแล้วกัน ถึงถ้าคิดตามตรรกะในเรื่องจริงเนี่ย เจอแบบนั้นก็คงทรมานนะ ติดอยู่ในลูปโดนผีหลอกซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอะไรแบบนั้นน่ะ แต่ว่าสิ่งที่เกมถ่ายทอดออกมามันไม่ได้ดูรุนแรงหรือว่าอะไรแบบนั้นน่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าผัวของเราหายไปไหน ผัวขามันหายไปไหนวะ ให้ผมเดาก็ต้องน่าจะถูกน้องฆ่าไปแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าผมว่าถ้ามันเห็นศพจังๆตอนท้ายอ่ะ แม่งจะแบบ มันจะพีคไปเลยอะไรแบบเนี้ย ให้มันจบๆกันไป เนี่ยผัวขามันยังลอยนวลอยู่เลย เราไม่เห็นศพมันอ่ะ แล้วก็ฉากจบ happy มันก็บิ้วมา ไม่ซึ้งพอ แต่ผมเข้าใจว่าเราน่าจะตายไปแล้วนั่นแหละ เราเป็นวิญญาณที่ติดอยู่ในที่นั่นวนลูปวนลูปวนลูปนะ น่าจะโดนน้องที่เป็นผีหักคอ แล้วก็ฉากนี้พอน้องให้อภัยเราเนี่ย เราก็น่าจะไปสู่สุคติกับน้องได้นะครับ แค่นั้น จริงๆฉากจบผมแอบหวังด้วยนะว่ามันจะหักอีกรอบอะเหมือนกับลิลลี่ให้ความหวังเราแล้วก็ทำลายอีกรอบ ตุ้ม ผมว่ามันควรจะ dark ไปเลยเว้ยแบบนั้นอะ <laughs> แต่ก็ไม่นะครับ เกมไม่ได้หักมุมก็คือให้มันจบ จบเหมือนจะดีไปเลย แต่ด้วยความที่จบดีแล้วมันไม่ได้ซึ้งขนาดนั้นอะมันเลยทำให้เหมือนเกมขาดอะไรไป นี่เป็นความเห็นทั้งหมดของผมต่อฉากจบอีก2ฉากนะครับ ทุกคนที่คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ โอ้ น่าเสียดายอะ <laughs> แต่ฉากจบอีก2ฉากผมว่าเขาคงรีบปล่อยออกมามั้ง มันก็เลยดูไม่สมบูรณ์นัก เอาละครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Hush Little Lily วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ